สวัสดีครับ ผมช่างชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกรรไกรนะครับ ดูข้างในเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของแถมนะครับ ก็มีตัวปรับกรรไกรนะครับ ก็มีน้ำมัน รุ่นนี้จะเป็นกรรไกรหัวมังกรนะครับ หัวมังกรครับ กรรไกรรุ่นนี้คมมากนะครับ ใช้งานดีนะครับ ใครที่หากรรไกรไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ไม่ผิดหวังครับรุ่นนี้ครับ คมดีครับ สวยด้วยนะครับ สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ กรรไกรหัวมังกร ครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคา 1,290 บาท รวมส่งนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ